โคตรห่วยเชลซีบุกแพ้มิดเดิลสโบ 1-0 คาราบาวครับ
เรเซอร์เบนขอขอบคุณ Suzuki Swift GL Next มาพร้อมดีไซน์ภายนอกที่โดดเด่น ชุดแต่งสปอยเลอร์รอบคัน และชุดสติกเกอร์ GL Next Edition เต็มพลังกับเทคโนโลยีหัวฉีดคู่ Dual Jet และแพลตฟอร์ม Heartect เพิ่มสมรรถนะในการขับขี่ ที่จะช่วยพร้อมด้วยระบบความปลอดภัยครบครัน พบกันได้แล้วที่โชว์รูมรถยนต์ Suzuki ทั่วประเทศ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ www.suzuki.co.th ครับ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของ เรเซอร์เบน Official ครับก็แพ้ไปครับเชลซีนะครับ1-0นะครับในเกมนี้ หลายคนก็คงจะรู้สึกว่าอะไรครับเนี่ยโอ้โหคิดว่าเกมนี้น่าจะชนะแน่ๆครับแต่สุดท้ายท้ายสุดมันไม่ใช่แบบนั้นมันไม่ได้ง่ายแบบนั้นนะครับท้ายที่สุดแล้วเนี่ย มิดเดิลสโบครับเปิดบ้านชนะไป1-0ครับมิดเดิลสโบเนี่ยโอ้โหเปลี่ยนตัวไปก่อนด้วยซ้ำนะครับ20 นาทีแรกเนี่ยเจ็บไป2นะครับผมทางด้านของลัตเตลาครับเจ็บไปบานกูล่าเจ็บไปนะครับเป็นจอชโคเบิร์นกับแมตต์คลาร์กลงสนามมาครับเอตาจอชโคเบิร์นเนี่ยโอ้โหผมว่าหลายคนเนี่ยน่าจะคุ้นหูคุ้นอะไรเลยครับตัวใหญ่เบ้อเริ่มเทิมเลยนะฮะแล้วก็ลงมาเก็บบอลได้เป็นอย่างดีครับแต่บอกเลยนะครับว่าวันนี้นักเตะเชลซีเล่นแย่กันแทบทุกคนจริงๆนะครับผมจอร์เจเปโตวิชครับเกมนี้ไม่ได้เซฟเลยนะฮะใช้คำว่ามีเซฟไปครั้งหนึ่งนะฮะก็ได้เซฟไป1ครั้งนะครับแล้วสุดท้ายกับเกมนี้ก็นะฮะคือโทษเปโตวิชไม่ได้ครับเพราะลูกที่เข้าเนี่ยโอ้โหมันจ่อขนาดนั้นนะครับเปโตวิชเนี่ยก็เลยไม่อยากไปว่าอะไรแกครับแต่แนวรับครับวันนี้ครับรีวายโควิลโคตรบ่อแบบบ่อสุดๆบ่อแบบไม่รู้จะบ่อยังไงเลยครับวันนี้โควิลแย่มากๆครับเกมรุกก็ไม่ได้ขึ้นไปเติมเกมรับก็มีจังหวะพลาดหลากหลายจังหวะแล้วก็ประตูที่เสียไปเนี่ยก็เป็นโควิลนั่นแหละครับที่พลาดไปแล้วก็เรียบร้อยเลยครับผมเชลซีโดนยิงประตูไปแฟนเชลซีด่ากันยับนะครับ มาโลกุสโตครับวันนี้ก็ดูเงอะเงอะงักงักนะฮะไม่รู้ว่าไปฟังเพลงของปอยฝ้ายมาหรือเปล่านะฮะเกมนี้ก็เล่นอะไรก็ไม่รู้เทียโกซิวาก็มีจังหวะลื่นเหมือนกันแต่ก็ยังแก้ตัวมาได้นะครับแอคเซลดีซาซี่นะสำหรับดีซาซี่ในเกมนี้ก็โอเคนะฮะก็มีจังหวะที่ช่วยสกัดได้หลากหลายจังหวะเหมือนกันเดียวที่ผมว่าวันนี้ไม่ได้แย่นะครับมอสเซสไคเซโดนะครับสำหรับผมรู้สึกว่าไคเซโดในวันนี้ก็ ไม่ถึงกับดีครับแต่ก็มีจังหวะตัดเกมได้แต่เอาจริงผมว่าก็ควรจะทำได้ดีกว่านี้ครับเอนโซ เฟร์นันเดสเหมือนกับยังไม่ฟิตนะครับสำหรับผมว่าเกมนี้นะที่ดีที่สุดคือคอนเนอร์กาลาเกอร์นะครับผมว่าคนนี้คอนเนอร์กาลาเกอร์แบบเป็นคนที่มี energy และก็ดูแล้วเนี่ยเล่นดีที่สุดของเชลซีในวันนี้สำหรับผมนะฮะส่วนลาฮิมสเตอร์ลิงครับก็ดูแล้วตันๆไปหน่อยครับแล้วก็คือทำอะไรไม่ค่อยได้ครับลากไปเจอ 2-3 คนล้อมหน้าล้อมหลังซึ่งแคริกเนี่ยโหวันนี้ครับแนวรับเนี่ยเดลฟรายลูคัสแองเกลลาฟานเดนเบิร์กอะไรพวกนี้โอ้โหยืนรอกันแน่นเลยนะครับหลัง3ของทางฝั่งของมิดเดิลสโบรนะครับวันนี้เจาะยากครับแต่คนที่โคตรแย่มากๆครับคือนอดีมาดูเอเก้ครับวันนี้ มาดูเอเก้เล่นแย่มากครับผมว่าหลายคนก็คงจะรู้สึกเหมือนผมว่าวันนี้เล่นจับบอลลั่นเล่นอะไรก็ไม่รู้ครับวันนี้มาดูเอเก้คือฟอร์มที่เคยยิงประตูมาได้ก่อนเนี่ยคือหายไปหมดครับวันนี้เล่นห่วยจริงครับนอดีมาดูเอเก้ส่วนโคพาเมอร์ครับวันนี้ต้องยอมรับว่าไม่คมนะครับแนวรับของมิดเดิลสโบรเนี่ยโหจ่ายบอลทำหมูหกจ่ายพลาดหลากหลายจังหวะมากๆแต่เชลซีก็ลงโทษไม่ได้ครับโคพาเมอร์เนี่ยมีโอกาสจะหลุดเดียวไปยิงหรือจังหวะที่เอนโซยิงไกลไปเนี่ยทางด้านของทอมโกรเวอร์ผู้รักษาประตูของโบโรเนี่ยรับหลุดซ้อมแตกแล้วแต่โคพาเมอร์ก็ซ้ำแล้วก็ออกไปอย่างน่าเสียดายแบบไม่น่าเชื่อครับ แต่ก็ต้องบอกนะครับว่าวันนี้พอชเนี่ย แก้เกมก็ดูแปลกๆนะครับส่งตัวใหญ่อย่างโบรย่าลงมาก็ไม่ได้โยนเข้าใส่ครับไปแทงเข้าหาเขานักเตะเชลซีก็ไม่ได้ขับเข้าหาช่องอะไรเลยนะครับและโดยเอเก้ออกไปครับมูดริกลงมาก็ไม่ได้ต่างกันครับมูดริกลงมาก็เลี้ยงติดๆขัดๆอะไรก็ไม่รู้ครับเพราะทางฝั่งแบ็กซ้ายก็ไม่เติมขึ้นไปช่วยมูดริกก็เล่นงึกงักบางทีก็ไปทับกับสเตอร์ลิงบ้างเรียกว่ามูดริกลงมาก็งงเหมือนกันนะครับทางด้านของอาร์มันโดโบรย่าครับลงมาก็ไม่ได้ทำอะไรมากมายครับบอลก็ไม่ค่อยถึงจนลืมไปแล้วว่าแกลงสนามด้วยเหมือนกันนะครับทางฝั่งของอัลฟี่กิลคริสเนี่ยก็มีโอกาสลุ้นทำประตูได้ไป1ครั้งเหมือนกันเรียกได้ว่าวันนี้นะครับเชลซีเล่นไม่ดีครับแล้วก็สมควรแล้วนะครับที่แพ้ต่อมิดเดิลสโบรไป1-0 ดีนะครับว่าจังหวะสวนกลับของมิดเดิลสโบรเนี่ยไม่โดนเพิ่มนะครับวันนี้ไมเคิลแคริกเนี่ยพอได้ประตูขึ้นนำในครึ่งแรกปุ๊บครึ่งหลังมาเนี่ยโหก็ตั้งรับอย่างแน่นนะครับแล้วก็กะโต้กลับแล้วก็เน้นในเรื่องของการบอมเข้าใส่ก็เกือบโดนไปเหมือนกันนะครับทางฝั่งของเชลซีครับก็เดี๋ยวจะต้องเจอกับฟูลแลมนะครับผมในเกมพรีเมียร์ลีกวันเสาร์นี้นะฮะเวลาทุ่มครึ่งถ้าเชลซีชนะฟูลแลมเนี่ยซึ่งเป็นการเตะคู่แรกของพรีเมียร์ลีกเลยนะฮะก็จะแซงขึ้นไปอยู่กันที่7ที่8เลยทีเดียวนะฮะจะพ้นจากอันดับ10แล้วส่วนเกม FA คัพนะครับเกมหน้าเนี่ยจะเตะกัน 24 มกราคมครับเปิดสแตมฟอร์ดบริดจ์นะฮะยังมีอีก1เกมเหมือนกันก็เดี๋ยวต้องมารอดูว่าสุดท้ายแล้วจะเป็นอย่างไรครับเชลซีจะไหวไหมจะเข้าสู่รอบชิงหรือเปล่านะครับแล้ววันนี้เนี่ยลิเวอร์พูลเปิดแอนฟิลด์เจอกับฟูลแลมด้วยเดี๋ยวมาดูว่าจะมีพลิกล็อกกันอีก1คู่หรือเปล่านะครับคิดเห็นอย่างไรกับเกมนี้ที่เชลซีแพ้แบบโอ้โห น่าเกลียดมากครับคือเล่นไม่ได้เรื่องครับจังหวะนู้นนั่นไม่ดีเลยนะฮะคิดเห็นอะไรเกมนี้คอมเมนต์มาได้ครับ